บทที่49ไม่จำเป็นต้องดูแล ในระหว่างที่เสวยนั้นไม่มีการพูดคุยใดๆจนมาถึงกับข้าวจานสุดท้ายหยวนชิงหลิงลองนับดูตั้งแต่ซุปมาก็10อย่างพอดี ตอนแรกคิดว่าฮ่องเต้เป็นคนประหยัดแต่ไม่นึกเลยว่าจะฟุ่มเฟือยขนาดนี้แค่2คนก็กินไปกับข้าว9อย่างกับซุปสุดยอดจริงๆมู่รุกงกกงยื่นผ้าเช็ดมืออุ่นๆให้ฝ่าบาทเช็ดปาก และอาหารที่เหลือก็ถูกเก็บไปเรียบร้อยหวนชิงหลิงจึงครุ่นคิดเกรงว่าฮ่องเต้คงไม่ถามอะไรแล้วล่ะเพราะฮองเฮาก็ไม่สบายพระองค์ต้องรีบไปหาท่าน นางจึงลุกขึ้นพลางคำนับหม่อมฉันไม่กล้ารบกวนเวลาฝ่าบาทในการเสด็จไปเยี่ยมเสด็จแม่หม่อมฉันขอทูลลาเพก นั่งลงฮ่องเต้ทำมือบอกให้นั่งและมองหน้านางด้วยสายตาข่มขู่ หลังจากนั้นก็ผายมือเพื่อให้มู่รุกงกกงและคนรับใช้ในตำหนักออกไปให้หมด ฮ่องเต้หมิงหยวนนั่งตรงข้ามกับหยวนชิงหลิงและห่างกันเพียงแค่ข้อศอกหนึ่งคนในตำหนักต่างก็ออกไปหมดแล้วความรู้สึกอึดอัดและกดดันจึงผุดขึ้นมาในหัวของนางอีกรอบ แต่ว่าพอหลังจากที่เสวยอาหารไปแล้ว นางเองก็รู้สึกผ่อนคลายไปมาก ความสัมพันธ์เจ้ากับลูกห้าเป็นยังไงบ้าง หยวนชิงหลิงมีสีหน้าจริงจังทันที ในที่สุดก็เข้าเรื่องสักที คำถามนี้แม้ว่านางจะไม่ได้คิดมา แต่ถ้าให้ตอบก็ไม่ยากเท่าไหร่และไม่เกิน4คำที่สามารถตอบได้อย่างธรรมดามาก นางยิ้มอ่อนรักใคร่กันดีเพคะ ฮ่องเต้หมิงหยวนหันไปมองนางด้วยสีหน้ากึ่งยิ้มแล้วคิดว่าลูกห้าเป็นอย่างไร ท่านอ๋องเป็นคนซื่อสัตย์และจิตใจดีเพคะหยวนชิงหลิงพยายามข่มใจพูดออกมาพลางยิ้มยิ้ม นี่ไม่ใช่เรื่องที่ฝ่าบาทอยากรู้ฝ่าบาทไม่ได้สนใจเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขาด้วยซ้ำฮ่องเต้หมิงหยวนหัวเราะขึ้นมาทันที ราวกับว่าได้ฟังเรื่องตลกจึงหัวเราะ หยวนชิงหลิงจึงทำเป็นหัวเราะตาม อภิเษกกันมาปีหนึ่งแล้วใช่ไหมดูท้องเจ้ายังไม่โตเลยล่ะรักใคร่กันดีคงไม่เป็นแบบนี้ฮ่องเต้หมิงหยวนยิ้มแล้วพูดขึ้นเสียงเรียบ เห็นพระองค์ดูพูดตรงแบบนี้หยวนชิงหลิงจึงพูดขึ้นต่อกำลังพยายามเพคะเชื่อว่าอีกไม่นานต้องมีหลานที่น่ารักให้พระองค์แน่นอนเพคะ ฮ่องเต้มิงหยวนทำตาลุกวาวอย่างไม่อยากจะเชื่อถ้าหากว่าสะใภ้คนไหนที่ได้ยินผู้ใหญ่พูดให้แบบนี้ ควรจะกระอักกระอ่วนหรือก้มหน้าอย่างเหนียมอายไปแล้วไม่ใช่หรือ แต่นางกลับพูดขึ้นว่ากำลังพยายามอยู่อย่างไม่อายเลยหรือ หยวนชิงหลิงกลับคิดว่าตัวเองนั้นพูดออกมาโดยไม่มีปัญหาแถมหน้าตายังดูยิ้มแย้มอีกด้วย ฮ่องเต้หมิงหยวนจึงพูดขึ้นเสียงเรียบอย่างนั้นก็ดีงั้นข้าก็จะรออุ้มหลาน หยวนชิงหลิงยิ้มแล้วพูดขึ้นเพคะฝ่าบาทจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเพคะ ช่างหน้าไม่อายจริงๆฮ่องเต้หมิงหยวนอึ้งไปชั่วขณะอาการบาดเจ็บของลูกห้าเป็นอย่างไรบ้าง หยวนชิงหลิงยิ้มแล้วพูดต่อตอนนี้ถือว่าคงที่เพคะ กลับไปเถอะกลับไปดูแลลูกห้าฮ่องเต้หมิงหยวนผายมือบอก หยวนชิงหลิงชะงักไปนิดหนึ่งแค่นี้หรือดูเหมือนเพิ่งจะเริ่มเรื่องเอง ฮ่องเต้หมิงหยวนลุกขึ้นแล้วเดินออกไปทันทีมู่รุกงกกงได้เตรียมเกี้ยวรอที่ด้านนอกเรียบร้อยแล้วแล้วตะโกนขึ้นครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการบอกกล่าวการเสด็จของฮ่องเต้จากนั้นก็จากไป หยวนชิงหลิงยังคงงุนงงอยู่ที่พระองค์ไม่ถามถึงเรื่องอยู่เหวินเฮ่าเลยสักนิดอ้อดูเหมือนจะถามแค่เรื่องอาการบาดเจ็บแต่ว่า นางได้เตรียมคำพูดไว้เป็นหน้ากระดาษเลย ตำหนักจงคุณ ชูหมิงช่วยนั้นเห็นแค่หมอหลวงที่มา หลังจากที่หมอหลวงตรวจวินิจฉัยให้ฮองเฮาแล้วก็บอกเพียงว่าเป็นเพราะความเหนื่อยล้าของตับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแค่จัดยาให้ก็กลับไปแล้ว หลังจากที่หมอหลวงกลับไปแล้วถึงได้ยินคนรายงานจากด้านนอกฝ่าบาทเสด็จ ชูหมิงช่วยจึงลุกขึ้นตอนนี้ผ่านมาครึ่งชั่วยามแล้วฝ่าบาทเพิ่งจะเสด็จแสดงว่าคงจะเสวยอาหารเย็นเรียบร้อยแล้ว ฮ่องเต้หมิงหยวนเดินสาวเท้าเข้าไปในตำหนักชูหมิงช่วยรีบคำนับทันทีคารวะเสด็จพ่อ ฮ่องเต้หมิงหยวนหันไปมองนางแล้วพูดขึ้นพระชายาก็อยู่ด้วยหรือช่างกตัญญูจริงๆหม่อมฉันสมควรทำเพคะชูหมิงช่วยยิ้มอ่อน ฮองเฮาพยายามลุกขึ้นพลางพูดขึ้นด้วยท่าทางอ่อนล้าฝ่าบาทมาด้วยหรือเพคะหม่อมฉันไม่มีอะไรน่าห่วงแล้วเพคะ ฮ่องเต้นั่งลงบนเตียงแล้วมองหน้าฮองเฮาไม่ใช่ว่าเจ้าสั่งคนไปเชิญข้ามาหรือ ฮองเฮาดูหน้าเสียทันทีพลันหันไปมองชูหมิงช่วย ชูหมิงช่วยจึงรีบพูดขึ้นเสด็จพ่อเพกที่หม่อมฉันให้คนไปเชิญพระองค์ ก็เพราะหม่อมฉันเห็นว่าเสด็จแม่หมดสติไป จึงทำให้กังวลเกินไปหน่อยท่านอ๋องเองก็ไม่ได้อยู่ด้วย ฮ่องเต้หมิงหยวนจึงพูดขึ้นทุกครั้งเจ้ามักจะมีหัวคิดทำไมวันนี้ถึงไม่มีล่ะ ชูหมิงช่วยอึ้งไปทันทีคำพูดของฝ่าบาทวันนี้ทำไมถึงดูเหมือนผู้เสียดสีนางแบบนี้ ต้องเป็นเพราะหยวนชิงหลิงพูดเรื่องไม่ดีของนางกับพระองค์อย่างแน่นอน นางเห็นว่าฮ่องเต้หมิงหยวนจ้องหน้านางจึงพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงน่าสงสารเป็นเพราะหม่อมฉันห่วงเสด็จแม่มากเกินไปเพคะ ฮ่องเต้หมิงหยวนจึงหันไปถามฮองเฮาหมอหลวงว่าอย่างไรบ้างฮองเฮาจึงพูดขึ้นเสียงเหนื่อยล้าหมอหลวงบอกว่าร่างกายอ่อนเพลียบวกกับตับอ่อนล้าเพคะถึงได้เป็นลมหมดสติไปพักรักษาตัวสัก 2-3 วันอาการก็จะดีขึ้น ฮ่องเต้หมิงหยวนกดชายผ้าห่มนางลงแล้วพูดด้วยเสียงอ่อนโยนดีแล้วอย่างนั้นเจ้าก็พักรักษาตัวณไท่ซ่างหวง เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องไปหาแล้วฮองเฮานิ่งไปชั่วขณะแล้วรีบพูดขึ้นหม่อมฉันไม่เป็นอะไรมากเพคะ ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นห่วงฮ่องเต้หมิงหยวนยิ้มอ่อนพร้อมกับแววตาที่นุ่มนวลแล้วหันไปมองชูหมิงช่วยพระชายาอ๋องฉีต้องดูแลฮองเอาให้ดีนะไท่ซ่างหวงมีพระชายาอ๋องฉูดูแลแล้ว ชูหมิงช่วยหน้าซีดทันทีคำพูดของฮ่องเต้ครั้งนี้ เป็นการบอกว่าไม่ให้นางไปเหยียบที่ตำหนักไท่ซ่างหวงอีก เพราะมีพระชายาอ๋องฉูดูแลแล้วงั้นหรือพระชายาอ๋องฉูสำคัญขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ฮองเฮาจึงพูดขึ้นชายาอุงฉู่ไม่น่าไว้ใจนะเพคะฝ่าบาทให้นางไปดูแลที่ตำหนักฉินคุณไม่ได้นะที่นางรักษาโรคให้ไท่ซ่างหวงแบบนั้นก็ถือว่าผิดธรรมเนียมอันใหญ่หลวงแล้วนะเพคะฝ่าบาทสงสารอ๋องฉู่จึงไม่กล้าลงโทษแต่ว่าพระองค์ต้องคิดเผื่อไท่ซ่างหวงด้วยนะเพคะ ชูหมิงช่วยก็พูดขึ้นเสด็จพ่อเคหม่อมฉันคิดว่าเสด็จแม่พูดมีเหตุผลสุขภาพของไท่ซ่างหวงสำคัญที่สุดจะให้ชายาอ๋องฉู่มารักษาแบบงูงูปลาปลาไม่ได้นะเพคะแบบนี้จะมีหมอหลวงไว้ทำไมล่ะเพคะ ฮ่องเต้หยวนหมิงหันมามองนางทันทีข้าคิดว่างูงูปลาปลาหรือไม่นั้นก็ต้องลองดูเพราะตอนนี้อาการของไท่ซ่างหวงก็ดีขึ้นมาก และก็เป็นเพราะการรักษางูงูปลาปลาของชายาอ๋องฉู่ ฮ่องเต้หมิงหยวนที่เป็นคนเคร่งขรึมนั้นตอนนี้กลับพูดกับชูหมิงช่วยอย่างอ่อนโยนและนุ่มนวล แต่ในใจของนางบอกนางว่าไม่ควรจะบุ่มบ่ามและสมองก็สั่งให้นางไม่พูดต่อแต่ว่ากลับรู้สึกไม่พอใจ จึงพูดขึ้นเสด็จพ่อเรื่องที่ไท่ซ่างหวงโดนวางยาพิษนั้น ได้ตรวจสอบให้แน่ชัดหรือยังเพคะว่าไม่ใช่ฝีมือของชายาอ๋องฉู่ ฮ่องเต้หมิงหยวนหันไปมองฮองเฮาแล้วพูดเสียงเรียบเรื่องไท่ซ่างหวงโดนวางยาข้าเก็บเป็นความลับทำไมชายาอ๋องฉีถึงรู้ล่ะ ฮองเฮาพูดขึ้นหม่อมฉันบอกนางเองเพคะเรื่องนี้ค่อนข้างใหญ่ หม่อมฉันเลยปรึกษาหารือกับช่วยเอ๋อพระองค์คิดว่าไม่สมควรหรือเพคะ เดิมทีนางก็โมโหเรื่องที่ฝ่าบาทเสวยอาหารเพียงลำพังกับหยวนชิงหลิงอยู่แล้วตอนนี้ที่มานี่กลับไม่ได้สนใจอาการป่วยนางเลยเอาแต่ยกยอความดีของหยวนชิงหลิงจึงทำให้ความฉุนเฉียวของนางเพิ่มมากขึ้น หารืองั้นหรือฮ่องเต้หมิงหยวนมีท่าทีดุดันขึ้นมาฮองเฮากับพระชายาสามารถเอาเรื่องไท่ซ่างหวงมาหารือกันได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันดูแล้ว ในตำหนักจงคุณคงจะมีคนมีความสามารถสินะฮองเฮาเริ่มหน้าแดงด้วยความโกรธฝ่าบาทพูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไรเพคะนี่เป็นการพูดว่าหม่อมฉันกับช่วยเอ๋ยยุ่งไม่เข้าเรื่องหรือเพคะหม่อมฉันดูแลหกตำหนักมานานหลายปีอย่างไม่เคยบ่น เรื่องในวังหม่อมฉันก็ทำมาเยอะ และตั้งแต่ไท่ซ่างหวงป่วยมานี้หม่อมฉันก็ทรมานใจมากจนแทบจะเสียสติชายาอ๋องชีเป็นคนฉลาด หม่อมฉันจึงชอบหารือกับนางมันจะเป็นอะไรเพคะแต่พระองค์ต่างหากละที่ไม่ยอมจัดการชายาอ๋องฉู่ทั้งที่มีความผิดพระองค์ทำแบบนี้ต่อไปหม่อมฉันจะดูแลทั้งหกตำหนักอย่างไรต่อไปฮ่องเต้กับเชื้อพระวงศ์ยังจะน่าเชื่อถืออีกหรือเพคะไม่ใช่ว่าจะเป็นการทำลายสิ่งที่เคยมีมาหรือ บทที่50คุยเรื่องลูก ฮ่องเต้หมิงหยวนมีสีหน้ายกย่องแล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแล้วฮองเฮาคิดว่าควรจะลงโทษชายาอ๋องชูอย่างไร ฮองเฮาได้ยินเสียงของฮ่องเต้ดูไม่ฉุนเฉียวแล้วจึงพูดขึ้นหม่อมฉันเห็นว่าร่างกายของไท่ซ่างหวงนั้นเกี่ยวโยงถึงโชคชะตาของแคว้นเป่ยถังชายาอ๋องฉู่คิดว่าตัวเองเก่งและมีความสามารถในการรักษาเกินคนอื่นแล้วยังถือวิสาสะรักษาเองไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของไท่ซ่างหวงเป็นการทำผิดร้ายแรงแต่โชคดีที่ไม่เกิดผลร้าย ดังนั้นหม่อมฉันคิดว่าสมควรขับไล่ออกจากวังและลดฐานะลงเป็นนางสนมถ้าไม่มีรับสั่งห้ามเข้าวังเด็ดขาด ฮ่องเต้หมิงหยวนหัวเราะออกมาฮองเฮาพูดมีเหตุผลมีความผิดต้องโดนลงโทษทำความดีก็ต้องบำเหน็จเป็นสิ่งที่ฮ่องเต้ควรทำอย่างนั้นก็เอาตามที่ฮองเฮาพูด ฮองเฮารู้ดีว่าฝ่าบาทต้องเห็นด้วย เพราะการลงโทษครั้งนี้ถือว่าไม่รุนแรงมากการปลดให้เป็นสนมก็เพียงแค่ลดชื่อเสียงลงยังไงนางก็เคยเข้ามาอยู่ในวังแล้ว หลังจากนี้นางยังสามารถกลับมาได้อีก แต่แน่นอนว่านางเองก็ไม่อยากมีปัญหากับอ๋องฉู่และที่สำคัญคือหยวนชิงหลิงไม่สามารถกลับเข้ามาในวังได้อีกและไม่มีวันมาป้วนเปี้ยนไท่ซ่างหวงแบบนั้นก็เพียงพอแล้ว ชูหมิงช่วยเองก็พลางถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกดูแล้วการเสวยข้าวนั้นไม่ได้ทำให้ฝ่าบาทเปลี่ยนความคิดต่อนาง แต่หลังจากนั้นฮ่องเต้หมิงหยวนกลับพูดขึ้นอีกรอบมีความผิดต้องลงโทษ แต่ในเมื่อทำความดีก็ต้องมีบำเหน็จหยวนชิงหลิงช่วยไท่ซ่างหวงเอาไว้ได้นั้นถือว่ามีความดีความชอบและเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก ความดีความชอบสามารถลบล้างความผิดได้ ดังนั้นข้าขอลดโทษลงและพระราชทานให้นางกลับมาเป็นชายาอ๋องฉู่ตามเดิม และก็พระราชทานไข่มุกหนันให้2 เส้น เห็นว่าอย่างไร ชูหมิงช่วยเหมือนกับว่าไม่เชื่อหูตัวเองมีความดีลบล้างความผิดแถมยังพระราชทานงั้นหรือดูแล้วฮ่องเต้ไม่ได้คิดจะลงโทษนางอยู่แล้ว ไข่มุกนั้น2 เส้นหรือฮองเฮาแทบลูกตาถลนออกมาแล้วพลางเก็บท่าทีตัวเองไว้ฝ่าบาท ไข่มุกนั้นของหลิวฉิวบรรณาการมาให้นั้นมีทั้งหมด3 เส้นนะเพคะ ไข่มุกนั้นของหลิวฉิวนั้นแต่ละลูกใหญ่มากอีกทั้งแวววาวเป็นของล้ำค่าที่หายากปีก่อนก่อนไข่มุกนั้นที่หลิวฉิวบรรณาการมาให้นั้นมีเพียงเส้นเดียวและส่วนใหญ่ฮ่องเต้ก็มอบให้ไทเฮาปีนี้ยากมากกว่าจะได้ถึง3 เส้น นางก็อยากจะครอบครองสักเส้นแต่ตอนนี้กลับพระราชทานให้หยวนชิงหลิงถึง2 เส้นและที่เหลือก็ต้องมอบให้ไทเฮาแล้วนางก็ไม่ได้อะไร ถูกต้องปีนี้ได้ตั้ง3 เส้นปีนี้ผลผลิตทางน้ำของหลิวฉิวค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ฮ่องเต้ยิ้มอ่อนฮองเฮาจึงพูดขึ้นอย่างไม่พอใจฝ่าบาท ทำไมชายาอ๋องฉู่ถึงถือว่ามีความดีความชอบละเพคะหรือว่าอาการป่วยของไท่ซ่างหวงนั้นนางเป็นคนรักษาหายงะนอหรือฮองเฮาไม่รู้หรือฮ่องเต้หมิงหยวนทำสีหน้าประหลาดใจฮองเฮามีหูทิพตาทิพคนข้างกายก็มีแต่คนมีความสามารถทั้งนั้นแต่กลับไม่รู้ว่าชายาอ๋องฉู่มีความดีความชอบอะไรหรือฮองเฮาหันไปมองสีหน้าที่ดูอ่อนโยนแต่น้ำเสียงฟังดูเสียดสีแบบนั้นก็รู้สึกได้ทันทีว่าพระองค์ทรงกริ้วอยู่เกรงว่าพระองค์จะรู้ความคิดของนางกับชุยเอ๋แต่แรกแล้ว ฝ่าบาทก็พูดเป็นเล่น ท่าทางของฮองเฮาดูนอบน้อมขึ้นมาทันที ข้าคงลงโทษฮองเฮาที่ปากไม่มีหูรูดไปนานแล้วฮ่องเต้หมิงหยวนหุบยิ้มทันทีพลันลุกขึ้นในเมื่อฮองเฮาไม่สบายก็พักผ่อนเถอะ น้อมส่งฝ่าบาทชูหมิงช่วยรีบย่อตัวคำนับทันที พระชายาเองก็เก่งแต่งกลอนถ้าหากว่าว่างแล้วก็สองคนลองเขียนกลอนอ่านหนังสือด้วยกัน ชูหมิงช่วยหน้าซีดทันทีแล้วพูดขึ้นอย่างใจไม่ดีเพคะหม่อมฉันน้อมรับสั่ง ฮ่องเต้หมิงหยวนสาวเท้ายาวเดินออกไปทันที เดินเข้ามานั่งที่เตียงแล้วจิกลงไปที่ผิวหนังตัวเองไม่รู้ว่าหยวนชิงหลิงไปพูดอะไรกับฝ่าบาทกันแน่ขนาดเสด็จแม่หมดสติฝ่าบาทตอนนี้ถึงมาแถมมาแล้วก็ไม่ได้สนใจใยดีอะไรกลับพูดจาเสียดสี พอฮองเฮาได้ยินนางพูดแบบนี้ก็รู้สึกร้อนขึ้นมาที่ทรวงอกพลันโกรธเกรี้ยวและเจ็บปวดใจแล้วพูดขึ้นบอกเสียนเฟยจะมีประโยชน์อะไรเสียนเฟยมีไทเฮาคอยดูแลไม่จำเป็นต้องกลัวข้า เสียนเฟยเป็นบุตรบุญธรรมของไทเฮาเข้าวังมาหลายปีแล้วมีลูกชายหนึ่งหญิงหนึ่งและเป็นที่โปรดปรานของฝ่าบาทมากแม้ว่าเรื่องของอ๋องฉูจะทำให้ความสัมพันธ์ของนางดูไม่ดีมาหลายเดือนแต่หลังๆมานี้ฝ่าบาทก็ชอบเสด็จไปหานางที่ตำหนัก ชูหมิงช่วยคิดเป็นร้อยรอบ เพื่อต้องการหาทางรับมือกับหยวนชิงหลิงแต่ว่าตอนนี้หยวนชิงหลิงกลับเข้าตาฝ่าบาทซะได้มีฝ่าบาทคอยเฝ้าอย่างนี้นางจะสามารถทำอะไรได้ ช่วงนี้จวนอ๋องฉูก็เกิดเรื่องขึ้นมากมายถ้ายังจะลงมือต่ออย่างนั้นมันก็จะไปเข้าทางของจวนฉูเอาได้ และพอหลังจากที่หยวนชิงหลิงกินเสวยอาหารเย็นกับฝ่าบาทเสร็จก็กลับมาถึงตำหนักด้านข้างอยู่เหวินเฮานั้นรอนางด้วยความกังวลอยู่นาน เขาไม่ได้กลัวว่าเสด็จพ่อจะถามอะไรนางแต่กลัวว่านางจะพูดอะไรไม่เข้าหูแล้วทำให้พระองค์โมโห คนขี้เหร่อย่างนางไม่มีนางทนการลงโทษแบบทหารได้ พอเห็นหยวนชิงหลิงค่อยๆเดินกลับมาเขาก็อดไม่ได้จึงพยายามลุกขึ้นหยวนชิงหลิงเห็นแบบนั้นก็รีบเดินเข้ามาพยุงเขาไว้ท่านจะขยับตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะ หยุดสมองอันน้อยๆของเจ้าพอเขารู้ตัวว่าตัวเองดูเป็นห่วงนางมากเกินไปจนตัวเองรู้สึกไม่สบายใจเขาก็รีบหันไปต่อว่าหยวนชิงหลิงแทน หยวนชิงหลิงรู้สึกว่าเขาน่าจะมีโรคประสาทนางเป็นห่วงเขายังโดนว่าอีกทำไมท่านถึงไม่คิดดีๆบ้างข้าเป็นห่วงท่านต่างหาก ใครอยากให้เจ้าห่วงกันล่ะอยู่เหวินเฮาพูดเสียงแข็ง ข้าขี้เกียจพูดกับท่านแล้วหยวนชิงหลิงขึ้นมานอนบนเตียงข้างๆเขา ขยับเข้าไปอีกหน่อยข้าอยากจะหลับสักงีบ อยู่เหวินเฮาไม่ยอมขยับทั้งสองคนนอนเอาแขนติดกันแต่ว่าเขาพยายามพูดกับตัวเองว่าเป็นเพราะบาดแผลจึงขยับไม่ได้เลยต้องนอนติดกันแบบนี้ หยวนชิงหลิงหันหน้าออกไปด้านนอกแล้วก็ทำให้เขาเห็นเพียงด้านหลังศีรษะ เฮ้เสด็จพ่อพูดอะไรกับเจ้าบ้าง ถามเรื่องอาการบาดเจ็บของท่านหยวนชิงหลิงหลับตาลงหนังตานางแทบจะปิดแล้วเพราะกินอิ่มจึงรู้สึกง่วง มีอะไรอีก แล้วก็ถามข้าว่าเมื่อไหร่จะมีลูก อยู่เหวินเฮาอึ้งไปชั่วขณะเสด็จพ่อถามแบบนี้หรือ แค่เพียงพูดว่าพวกเราอภิเษกกันมาปีหนึ่งแล้วทำไมถึงยังไม่มีวี่แววว่าท้องจะโตข้าก็เลยตอบไปว่าเรากำลังพยายามหลังจากนี้ปีหนึ่งมีแน่นอน เจ้าบอกว่าจะมีลูกให้พระองค์หรือเจ้ารู้จักพูดบ้างไหมอยู่เหวินเฮาพูดขึ้นอย่างไม่ค่อยประสบอารมณ์เสด็จพ่อได้ยินนางตอบแบบนี้จะไม่โมโหจนคลั่งเลยหรือ ก็หลานพระองค์ไงหยวนชิงหลิงไม่ชอบฟังการพูดเสียดสีของเขาแบบนี้จึงหันหน้ากลับมาเขาเองก็หันมาพอดี นางกระพริบตาสองสามครั้งขนตาของนางนั้นแทบจะโดนหน้าเขานางจึงรีบขยับออกทันทีแล้วขยับศีรษะห่างออกมา ถึงยังไงก็ยังใกล้อยู่ดี อยู่เหวินเฮาก็ยังสามารถมองเห็นหน้านางอย่างชัดมาผิวพรรณขาวผ่องแต่เพราะการนอนไม่พอจึงทำให้ขอบตาคล้ำนิดหน่อยและดวงตาที่ดูอิดโรยเพราะง่วงนอนริมฝีปากเป็นกระจับศีรษะยกขึ้นทำให้คางงอนนิดหน่อยแถมดวงตาขาวดำเป็นประกายที่สดใส นางนอนเหมือนกับหมีที่ดูไร้เดียงสาแล้วมองเขา ถ้าพูดเรื่องหน้าตา นางกับชูหมิงช่วยยังถือว่าห่างกันอยู่ อวัยวะทั้งห้าของนางไม่ดีเท่าไหร่จมูกไม่ได้โด่งมากปากไม่ค่อยเอิบอิ่มดวงตาก็ไม่ถือว่าโตแต่พอดูรวมๆแล้วกลับดูสบายตาและอบอุ่นยังไงบอกไม่ถูกโดยเฉพาะหางคิ้วที่เวลากระตุกแต่ละครั้งทำให้ดูมีออร่าขึ้นมาทันที ไม่นึกว่าเสด็จพ่อจะถามว่าเมื่อไหร่พวกเขาจะมีลูกกันช่างไม่คาดคิดจริงๆ เขาจะมีลูกกับนางได้ยังไงลูกชายของหยวนชิงหลิงจะหน้าตาขี้เหร่ขนาดไหน พอรู้สึกว่ามันน่ากลัวเขาจึงพูดขึ้นเสียงแข็งข้าชอบลูกสาว หยวนชิงหลิงหัวเราะออกมาจนไม่เห็นลูกตาในยุคสมัยนี้ลูกสาวคนข้างลำบาก ข้าทนเห็นลูกสาวมีชีวิตลำบากไม่ได้ มีลูกชายดีกว่า แต่ว่าถึงนางจะมีลูกก็ไม่น่าจะมีกับเขาพวกเขาคุยเรื่องหย่ากันแล้วรอให้นางพอจะเอาตัวรอดได้ก็จะทิ้งเขาทันที